สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดียามเย็นๆครับ ดึกๆสักหน่อยฮะ ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับผม วันนี้ก็มาถึงที่พักแล้วก็ไปหาจับแมลงมารอบหนึ่งแล้วครับผม แล้วก็จะมากินข้าวนะครับผม กินข้าวนะครับ แล้วก็จะไปรับจับแมลงต่อ วันนี้กับข้าวเราก็นี่ฮะ ก้อยฮะ ก้อย ก้อยอีกแล้วครับ อาหารสิงโตอีกแล้ว แล้วก็มีผัก แล้วก็มีต้มเครื่องใน ต้มเนื้อฮะ ต้มแซ่บหนึ่งถุง ขออนุญาตแกะก่อนครับ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปจับแมลงกันต่อนะครับผม วันนี้ก็มาเฝ้าของครับ นอนเฝ้าของ เนื่องจากว่าช่างเขากลับบ้านนะครับผม ช่างไฟ ช่างมาเดินสายไฟที่บ้านเขากลับบ้าน ผมก็เลยต้องมา นอนเฝ้านะครับ เนื่องจากสาเหตุ เนื่องจากว่าแถวเนี้ย แถวบ้านเนี้ยมีคนเสียชีวิตนะครับ มีคนตาย พูดง่ายๆ แถวบ้านถ้ามีคนเสียชีวิตหรือคนตายนี่ก็จะไม่มีการสร้างหรือทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในการก่อสร้างทำบงทำบ้านนะครับ เขาก็จะหยุดจนกว่างานศพจะเสร็จนะครับผม ผมก็เลยต้องมานอนเฝ้าของนะครับผม วันนี้ แล้วก็จะมากินข้าวนะครับผม แล้วก็จะไปจับแมลงนะครับผม จับแมลงที่ต้นพุทรา โอ้โห เท่เลย นี่ ไข่เพียบเลย ต้มเครื่องในครับ ต้มเครื่องใน ข้าวเหนียวก็ใส่ถุงมาแล้วครับ ผักก็ใส่ถุงมาเหมือนกัน โอเคครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม หม้อไฟก็อยู่นี่ อุปกรณ์เราก็ในการจับแมลง เดี๋ยวไปรับชมอีกทีหนึ่งครับ หิวข้าวแล้วครับ คำแรก พริก มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ อาหารสิงโตครับวันนี้ มะเขือก็มีฮะ สดๆ นี่ สุดยอดเลย ต้มเนื้อ ระบบเป็นไข่เลยฮะ ต้มสักเปื่อยเลย มาก อร่อย มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันยามดึกๆ อะ เดี๋ยวหลังจากกินเสร็จก็จะไปจับแมลงต่อ เดี๋ยวเราไปจับแมลงกันครับ พริกหน่อย มีหอมไหมฮะ มีหอมด้วย วันนี้ก็แมลงเยอะพอสมควรครับ ข้าวอร่อย ทีนี้ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังมีรถวิ่งอยู่นะ ต้มเนื้อ เป็นไข่เลยอะ ลาบนี่ก็เอามาจากงานแต่งครับ แถวบ้าน มีทั้งงานศพ มีทั้งงานแต่งอะไร พริกข้างใน วันนี้อากาศร้อนครับ ลมก็ไม่มีด้วยวันนี้ อาหารสิงโตก็สุดยอดเลย กินบ่อย วันนี้อากาศร้อน วันนี้อากาศร้อน วันนี้ลมไม่มีเลยครับ นิ่งเงียบเลย บรรยากาศร้อนอบอ้าว หน้าร้อนเต็มที่ครับ มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับผม อาหารสิงโตครับ เนื้อสดๆ ไม่สดแล้วแหละ พอดี โอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปจับแมลงกันครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ โอเคครับ โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี พบกับช่องทวีลาภ THO อีกแล้วนะครับผม นี่แมลงที่กัดกินใบพุทราของผม นี่ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่หนึ่งตัว จับใส่ นี่จับใส่นี่ เยอะพอสมควรแล้วนะครับ นี่ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็ต้นพริกผม เราก็มาหาจับแมลงยามกลางคืนนะครับ ยามดึกๆ สักหน่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือมีน้อยนะครับ แต่เบื้องต้นตอนแรกนี่ผมมาจับได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มแล้วครับผม 4 ทุ่มของวันนี้นะครับผม เจอพุทราก็ต้องเก็บทิ้ง เด็ดออก โอ้ย อันนี้ผมเด็ดแล้วนี่ ผมเด็ดแล้ว ไม่มีเลยวันนี้ ลมก็นิ่ง อากาศก็ร้อนนะครับผม วันนี้ลมก็นิ่ง อากาศก็ร้อน บรรยากาศร้อนๆ ครับวันนี้ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ่ายรับชมอีกทีหนึ่งครับผม ถ้าเจอแมลง เพราะว่าวันนี้เหมือนจะแมลงไม่ค่อยมีหรือเปล่า มีแต่รอบแรก อันนี้รอบสองครับ ผมจะมาส่องทุกวันครับ สองรอบต่อวันนะครับผม สองรอบต่อวัน ก็ส่องฮะ เอาเจอแล้วนี่ นี่ตัวหนึ่งแล้ว นี่กำลังกินเลย กำลังอร่อยเลย กำลังอร่อยเลย ตัวเป้งๆ เลยฮะ จับซะหน่อย ได้ตัวละ กำลังกัดกินเลยเหรอ ต้องเจอจับ จับแล้วเอาไปคั่วกินนะครับผม แมลงพวกนี้สามารถเอาไปกินได้นะครับผม แถวบ้านเรียกแมลงจีนูนครับ แมลงจีนูน จับไปคั่วใส่เกลือสักหน่อย รสชาติเยี่ยมนะครับ กับแกล้มชั้นดี เอาเจออีกแล้ว เยอะเลยฮะนี่ นี่กำลังกัดกินเลย เอาสักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรับชมกันไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับผม มาดูแมลงสิ แมลงไม่มี นี่ฮะ พุทราของเราลูกใหญ่ ต้นนี้ไม่ได้เด็ดทิ้งนะครับ ต้นนี้พุทราพันธุ์แดงอินเดียนะครับผม ก็จะเก็บไว้ นี่ฮะ หลายลูกเลย หลายลูกเลยนะครับ นี่ นี่ฮะ เพียบเลยฮะ อันนี้เก็บไว้ฮะ แม่บอกไม่ให้เด็ดทิ้งนะครับผม ก็ต้นก็โตพอสมควรแล้วก็เลย จะลองเอาลูกซะหน่อยฮะ เอาลูกซะหน่อยต้นนี้นะครับ พุทราแดงอินเดียนะครับผม ต้นนี้ ดูสิว่าจะได้กินไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่องหาแมลงกันต่อนะครับผม ว่ามีได้ประมาณไหนวันนี้ ได้เยอะได้น้อยนะครับผม พุทรา ถ้าไม่ส่องหาไม่จับก็เดี๋ยวใบสร้อยหมดครับ ใบพุทราสร้อยหมดเจอกินนะครับผม พุทรา ต้นนี้พุทราป่านะครับนี่ เจอตัดไปก็แล้วก็ไม่ขึ้นเลย พุทรานมสดไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่พุทราป่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โตเดี๋ยวตัดตอนกิ่งครับ โอ้ มีจิ้งจกด้วย จิ้งจก จิ้งจกก็ไม่ได้กินแมลงนะครับผม จิ้งจกก็มาขึ้นต้นพุทรา แต่ไม่เห็นกินแมลงสักทีนะครับ ตอนนี้ก็หาอยู่ ลองเขย่าสิ เขย่าก็ไม่มี แสดงว่าน่าจะหมด เหลือน้อยแล้ว ได้สักสองสามตัว อันนี้รอบสองครับ รอบแรกผมจับไปแล้ว รอบแรกเยอะพอสมควร ก่อนกินข้าวรอบประมาณทุ่มกว่าๆ ผมก็มาจับ พอกินข้าวเสร็จก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันละสองรอบทุกวันครับ มาจับแมลง เจอลูกพุทราเล็กแล้ว อันนี้พุทรานมสดครับ ต้องเก็บทิ้งซะหน่อยนะครับ ส่องหาแมลงก็ไม่มีเลยนะครับผม แมลงก็ไม่มีเลยวันนี้ นี่ก็มีน้อยครับ ช่วงรอบสอง นี่ก็เจออีกหนึ่งตัวแล้วนี่ เจออีกหนึ่งตัวแล้วนี่ นี่ ได้ละ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตจับแมลงก่อนนะครับผม ก็จะใส่เนี่ย ใส่ขวดไว้ฮะ เนี่ย โอเคครับผม ขออนุญาตจับแมลงกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้าครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เช่นเคยครับ เช้านี้ผมก็อยู่ที่นี่ที่บ้านนะครับ มานอนเฝ้าของนะครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับผม ช่างเขาก็ยังติดฝ้าเหมือนเดิม ประตูม้วนก็อยู่ที่นี่ฮะ ยังไม่ได้ติดตั้ง น่าจะติดตั้งในวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่าแถวบ้านมีคนตาย มีคนเสียชีวิตครับ ก็เลยหยุดก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ เช้ามาผมก็เดินสำรวจของนะครับผม สำรวจของแล้วก็เดินดูภายในตัวบ้าน เดินดูเหล็ก เดินดูของว่าอยู่ในสภาพเดิมอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ไปเดินดูสวนพุทราด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับผม เมื่อเช้าก็เมื่อคืนก็ไปจับแมลงแล้วก็กินข้าวครับ จับแมลง2รอบเมื่อคืนนะครับ สวัสดียามเช้าๆครับ เช้านี้ก็อยู่ที่ประมาณ6โมงกว่าๆครับ เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำต้นพุทราสักหน่อยนะครับผม รดน้ำต้นพุทราเสร็จก็จะกลับบ้านนะครับผม รดน้ำต้นพุทราเสร็จก็จะกลับบ้าน ตอนนี้ก็เดินมาอยู่ในสวนพุทรานะครับผม เดินเข้ามาในสวนพุทรานะครับ พุทราผมก็ปลูกกระเจี๊ยบไปด้วยครับ ต้นกระเจี๊ยบก็นี่ฮะ ต้นเล็กๆนะฮะ เพิ่งลงเม็ดไปแล้วก็แตกขึ้นมานะครับผม เช้านี้ก็บรรยากาศดีๆครับ อากาศไม่ได้ร้อนนะครับ แต่ก็น่าจะร้อนฮะวันนี้ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกทีหนึ่งครับผม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตรดน้ำต้นไม้ก่อนครับ รดน้ำต้นพุทรารดน้ำต้นพริก รดน้ำต้นกระเจี๊ยบ โอ้ ต้นกระเจี๊ยบโดนใครเหยียบนี่ ต้นกระเจี๊ยบโดนใครเหยียบ กระเจี๊ยบผมก็ปลูกเรื่อยๆฮะ ต้นกระเจี๊ยบก็ปลูกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตทำภารกิจยามเช้ากันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็รดน้ำพุทราผมเสร็จเรียบร้อย รดน้ำพุทราแล้วก็ผักมะเขือพริกที่อยู่ในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้านะครับผม รดตั้งแต่6โมงถึง8โมงเช้ารดให้ชุ่มๆสักหน่อยครับ หน้านี้หน้าร้อนครับ ต้นกระเจี๊ยบผมก็นี่กำลังแตกเลยนะครับ ต้นกระเจี๊ยบผมก็กำลังแตกเลยนะครับผม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักนะครับ ผักเครื่องครัวนะครับผม ก็จะมีข่านะครับผม นี่ข่ากำลังแตกยอดขึ้นแล้วฮะ ข่า ชะอมยังไม่ขึ้นครับ ต้นขี้เหล็กก็มีครับ มะเขือ ข่ากำลังจะขึ้นนะครับ ส่วนนี้ผักอีนูนนะครับ นี่เอามาแต่ลพบุรี ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ แตกยอดแล้ว โอ้โห นี่ แตกใบเพียบเลย แตกยอดเพียบเลยครับ ต้นลิ้นจี่นะครับผม เทียมมาลงไว้นะ ต้นนี้ โอ้โห นี่ แตกตามต้นเลยทีนี้ โห แจมอย่างนี้รอดนะครับผม ต้นลิ้นจี่ ผมเห็นต้นลิ้นจี่แถวเนี้ย ชาวบ้านเขาปลูกหรือแถวๆนี้เขาปลูกอะ เขาไม่ได้ดูแลรักษาอะไร ปลูกให้มันต้นโต แล้วถึงหน้ามันออกลูก มันก็ออกลูกนะครับ ไม่ได้ เขาน่าจะใส่ปุ๋ยตอนช่วงที่จะออกลูกออกดอกแล้วฮะ ผมก็เลยเอามาปลูก เดี๋ยวผมว่าในความคิดผมนะฮะ ส่วนนู้นนะพื้นที่ว่างๆน่าจะเป็นลิ้นจี่หลักๆเลยฮะ เดี๋ยวก่อนฮะ เดี๋ยวดูคำนวณแล้วก็คิดก่อนว่าเราจะเอาอะไรลงดี ส่วนมักเบอร์รี่หรือต้นหม่อนของผมก็สวยเลยฮะ นี่ สวยเลยนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็ขึ้นเป็นสวยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปดูต้นพริกกันดีกว่า ไปดูต้นพริกกันดีกว่านะครับผม นี่สวนพุทราก็คือเป็นพุ่มใหญ่ ขณะนี้ 8 โมงเช้านะครับ 8 โมงนิดๆนะครับผม 8 โมงนิดๆ ต้นพุทราเมื่อคืนก็มาหาจับแมลงครับ จับแมลงกินใบพุทรา กินยอดพุทรานะครับ ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตของต้นพุทรา นี่ต้นพริกก็ปลูกข้างนี้ไว้ ปลูกข้างสวน นี่ต้นใหญ่ๆ ต้นพริกก็บางต้นก็ออกลูก ออกลูกแล้วฮะ นี่ ออกดอกออกลูกแล้วสามารถเก็บกินได้นะครับนี่ โอเคครับ วันนี้ก็มารดน้ำสวนพุทรา แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ไปอีกสวนหนึ่ง วันนี้คงจะไปจัดการแก้วมังกรอีก เมื่อวานไปดูมา เมื่อวานไปรดน้ำไปพรวนดินต้นพริกมา เจอแก้วมังกรโคนเน่าอีกแล้วครับ เมื่อกี้ผมก็เก็บขยะภายในตัวบ้านเนี่ยมาเผา แต่ก็ยังไม่หมดเนี่ย เผาวันละนิดวันละหน่อยครับ ส่วนตัวบ้านก็จะประมาณนี้ฮะ ช่างเขาก็คงไม่ได้มาครับวันนี้ น่าจะมาพรุ่งนี้นะครับผม แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่า ส่วนเมื่อคืนผมก็นอนตรงนี้นะครับผม ส่วนขยะกองที่อยู่นี่ผมก็จัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับผม แล้วก็เดินมาดูข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะเก็บพวกสัมภาระของช่างนะครับ ต่างๆ พวกเครื่องอุปกรณ์ในการทำงานของเขานะฮะ สกรูน็อตสายฟงสายไฟครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝ้าแล้วก็ประตูม้วนนะครับผม ฝ้าก็ยังไม่ได้ติดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมมานอนอีกผมก็จะมาเคลียร์ขยะ เคลียร์ขยะของกองเนี้ยฝั่งเนี้ยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็จะเคลียร์ไปให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ